เตรียม ไป แล้วคน
Sorry ass D J.
โย่ what's up สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่ผมบังเอียดเรามังสวย วันนี้บังเอียดเซียนว่าวจะมา ทดสอบว่าวตัวใหม่ให้น้องๆเดี๋ยวบังเอียดจะมารีวิวให้ดูก่อน เล่น้องๆบังเอียดไม่อยากจะโม้คำน้องๆดูเออ เล่ใครทำมาดบอกน้องๆที่ใครทำ
บังเอียด
บอกดิ เอฟ ซี ใครทำบอกที่น้องมาตาย เอฟ ซี ด้วย ตามแล้วบังเอียดรอไหม เฮ้ยเอาหมัดเรามา เดี๋ยวบังเอียดจะรีวิวก่อนมารีวิวออกมาตายตายตาย เอานี่ทุกคน หางนะบังเอียดอ่าเดี๋ยวบังเอียดม้วนหางมาเลยก่อน
ม้วนหางสิลูก
ใช่ม้วนหางดิลูกเพราะว่าหางนี้บังเอียดก็ใช้หางของเป็นตัวเก่านะทุกคนเราจะไม่ทิ้งไงอ่ะเพราะเราเป็นเด็กดีทุกคนอ้าว
บังเอียดจะวางตรงนี้เหรอ
ใช่ทิ้งนะไม่เอาเลยไม่วางวางไม่ได้ทุกคน
ทำไมล่ะ
ตรงนี้เขาไม่วางก็ให้เล่นบอล
อ๋อเรียบร้อย
ไม่เป็นไรแต่ว่าเราแหล่งลูกวางเราน่ารักทุกคนโอเค เดี๋ยวเงียดม้วนหางแป๊บเดียว บังเอียดเปิดคลิปเอาสถานที่อันสวยๆแล้วก็โปรโมทให้เอานางเลยนะเนี่ยพี่เหรอ เพราะบางคนก็ไม่รู้ว่าเอานางมีสนามบอลนั่นย่อยอะไรแบบนี้นะ อ้าวบังเอียดก็เพิ่งรู้ นี่นะทุกคน ว่าวตัวนี้นะมันเป็นสูตรที่บังเอียดคิดขึ้นมาเอง แจ้งไงมั้ง
มัน
ท้ายนี่นะบังเอียดซาดันเอานี้
สะอาด
ซาดันทำเป็นจุฬาที่จริงมันเป็นว่าวสองห้องไงนะ แต่ว่าอันนี้บังเอียดให้เขาเช่าแล้วห้องนึงไง มันก็เหลือห้องครึ่ง แล้วก็ปีกนี่บังเอียดก็ไม่ดึงนะบังเอียดเหลามั่วๆไปนั่นแหละแนว นี่แล้วก็แอ้งหรือว่าตานูนะทุกคนเนี่ย มันเป็น มันเป็นตานูแหละทุกคนนะยิงได้แล้วก็ดังดีเหมือนกันแหละ แต่ว่าถ้าอยากรู้ว่าขึ้นไม่ขึ้นเดี๋ยวเราก็ตามมารับชมกันเลยก่อนอื่นอย่าลืม โอนค่าติดเราไม่กันเอ้าไม่ใช่อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกระตุ้นกระติง ติดตามรับชมพระนู้สิมานุ่งพระนู้ เดี๋ยวเราย้ายไปสนามนู้ เพราะสนามนู้
อ๋อ มันนึกว่าวางแถวนี้สนามสวย
ได้ตะนี้มันเดี๋ยวเชือกมันพินหมดเดี๋ยวเราย้ายไปสนามนู้นทุกคนเราไปบนฝั่งนู้นไป เอฟ ซี
เอาทุกคนทางมาได้ดูสถานที่ก่อนนะ
มัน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 
แล้วเราก็ ไปวางกันที่อื่นสวย
คือขันน้องมาก็พอแล้ว อย่าทำอย่างนี้เลย จ้าแล้วพอ ไปมาเลยดีกว่า
โอ้ แล้วเมื่อเมื่อกี้บังเอียดเปิดตรงนู้นไม่ใช่เหรอ
มันเลย
นู่น เอฟ ซี อยู่นู่น
อ่าตกตกยิกเลย เอฟ ซีมึงอย่าตกยิก
บรรยากาศตั้งสวยนะ
โอ้มึงอย่าตกยิก
เดี๋ยวเชื่อเขาไม่ให้บังเอียดถ่ายดังเนาะเขาไม่รู้ว่าบังเอียดเป็นใครนะว่าเชื่อแล้วกัน
ได้ไม่ได้ มึงอย่า มึงอย่าไม่รู้เรื่อง
ที่จริงดังนะ
ดังไหมเนี่ย
ดังแล้วเมื่อกี้
ไม่รู้เรื่องเลย เอฟ ซี มึงอย่า
เรียบร้อย
ไม่เป็นไรนะมึง
เสียดายเนาะ
เดี๋ยวได้
บังเอียดเสียใจเหรอ
ไม่เดี๋ยวว่าข้างหลอดไฟไม่เอา เอามา ไม่หลุดน้องมาเนาะไม่ห้องเอ็กเนาะ
ไม่รูด
ไปหลุดนะไม่หลุดออกมาแต่ห้องเอ็กไม่ห้องเอ็ก
จัดไป
ไปมาไป
บังเอียดมั่นใจไหมว่ามันจะขึ้นดีหรือขึ้นยังไง
ละระดับเซียนเอียดออกมา บังเอียดเซียนว่าวออกมา ไม่ขึ้นเดี๋ยวให้ เอฟ ซี รุมเทปเลยมาไป นะจำไม่ได้พี่นะ ถ้าว่าไม่ขึ้นเดี๋ยวรุมเทปเป็นไงเลยนะ ตาตากวางเสียง เอฟ ซี ตากวางเสียง ระดับบังเอียด เงียดทำเองตัวนี้ เงียดจักว่าวเพื่อนมาหลายหลายตัวแล้ว ทำเองน้องๆแรกที่มังมาดไปบนหัวควรเลย ไปมังมาดไป ไป อ้าว ไม่เป็นไรทุกคนเราลากไอ้คลิปยาวหน่อย ขาดไหมไม่รู้แต่ว่า เอฟ ซี แต่ตัวนี้น่าจะไม่ใช่ปลาแข็งนะ โอ้สนามกว้างลงมาดู พองมาเท่านี้ก็ขึ้นแล้วมาดู เตรียม เดิน อ้าวชิบหายแล้ว เร็วจัดเลยเอ้าเร็ว เร็ว เอา เอฟ ซี จัดจริงมาก เดี๋ยวเดี๋ยวไม่แต่งดีเดี๋ยวไงแต่งก่อน รอไอ้คน เอฟ ซี มันเบาหัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะแต่งก่อนนะ มึงหมัดไอ้นู้นเอามาแล้วยังอ่ะ อ่าที่ป้าเทปป้าเทป ป้าเทปอยู่ไหนป้าเทป โอเคโอเค เอฟ ซี ไปเอาป้าเทปมาดิ ไม่ใช่อ่าปั้นหัวปั้นหัวเลยเบาหัว คือบางเอียดรู้แล้วทุกคนว่ามันเบาหัวนะ คือบางเอียดแกล้งให้ เอฟ ซี แบบมาจัดโกนเลยเดี๋ยวมันไม่โรยหลาไป ถ้าขึ้นทีเดียวเลยเดี๋ยวไม่เท่นะ เอฟ ซี เนาะอ้าว นี่บางเอียดแก้ดูนะว่าขึ้นดีเลยแต่เดี๋ยวอะไรนะ ไม่โดนแล้วหรอกเมียน เมื่อกี้บางเอียดรู้แล้วแหละว่ามันหมุนนี่ คือบางเอียดทำให้บางหมาดดีใจโกนเลย บางหมาด บางหมาดว่าขึ้นไหม เออ เอามาถือไงที่เอามัด มัดกับเองเลย ขึ้นแน่งมัด อืมเออเชี่ยมเงียด
นี่เหรอ เดี๋ยวมันเอียงหลังข้างนี้โคนดิ
กาเราพาน
ตรงมันนี้ไม่ได้เลย
ได้ไหมล่ะ
ตรงดีกว่า หนึ่งแรงนี้
แต่มันเบาหน่อยมาเลย น้ำหนักใช้ได้ยัง
นี่ดีกว่า
ทางหน้ามาทางหลัง นี่ตอนนี้เรากำลังทำการแก้นะทุกคน
แก้ตัว
แก้ตัว มันมีบ้างนะน้องๆเออผิดพลาดอะไรแบบนี้
ตามตามเทคนิค
อันที่ไม่ขึ้นนะตัดออก
ไม่ไม่ตัดลงขึ้นทั้งเพเนี่ย ระดับบังเอียดแล้วตัดตะเมย
คลิปไม่ยากเออ
อ่ายาวเลยน้องๆได้เลยโรยว่ามันทำเพื่อให้ขึ้นเลยทีอะไรแบบนั้นเลยใช่ไหม
เอาแล้ว
เดี๋ยวทะเลนะ
ของบางหมานะ
ของมันไม่ของแรงนี่ของมัน
บังหมาแต่ยิ้มไหมบังหมาเดี๋ยว
พึ่งบังเอียดอย่าพึ่ง
ขึ้นอยู่แล้วของหมา
ใจเย็น
บังหมาขึ้นอยู่แล้วเซียนว่าว
ขึ้นอยู่แล้วขึ้นต้นไม้อ้าว
ขึ้นต้นไม้ ของบังเอียดคลิปลมบน
มันลงบนเนี่ยวนอยู่นี่ <laughs> ลงบนไหมพี่อ้าว
เจ็บคนเดียวนี่
วนติ้วติ้วติ้ว
เนี่ย
ติ้วติ้วติ้ว
ไม่รู้ว่าไม่รู้จะไปทางไหน
น่าจะอยู่แล้วมาเด้อ อ่านะครับนี่คือการแก้ไขเฉพาะหน้าที่จริงกันเราต้องเอาแอ่งไอ้ทึกกว่านี้ทุกคนหรือว่าน้ำหนักกว่านี้แอ่งอันนี้มันไม่ได้ขนาดนะทุกคนธนูอันนี้มันไม่ได้ขนาดคือบางเหตุไปชั่งแล้วมันก็ น้ำหนักไม่เยอะเท่าไหร่นะ แต่ที่จริงอ่ะว่ามันขาด
น้ำหนักก่อนก่อนชกเท่าไหร่
ก่อนโจอ่าหกสิบห้าตอนนี้เหลือห้าสิบหก เพราะว่าไม่ได้กินข้าวทั้งวัน แล้วก็ว่าวตัวนี้มันเสียสมดุลทางด้านหัวอ่าเยอะมากเพราะว่ามันเริ่มเจ็บหัวแล้วทุกคนไม่ใช่ว่าวหรอกคนนี้อ้าวเดี๋ยวเงียบไปรอชักฝั่งนู้นเลยทุกคนปะ ขึ้นแน่งมันเนาะ balance ดูมัน
ไปไปไปตามมัน
balance น้องดู อ้าวหัวหน้าหัวหน้า มาอะไรคันนี้อ้าว ขึ้นไหม เอฟ ซี ว่าแบบนี้ อ้าวขึ้นเลยล่ะสิ หมุนที่ที่อยู่แล้วเดี๋ยว ไม่พอแล้วเอาจริงอะไรเราเนี่ย หาที่จอดท่อ โน่โน่เชือก เอา เอฟ ซี ลูปลูป เอฟ ซี ลูปไป บังมัดพาไป พาไป เตรียม เดิน เออ เห็นไหม เอฟ ซี ขึ้นแล้ว เห็นไหมพอได้ได้ทวงหัวเห็นไหม เอฟ ซี ขึ้นแล้วมาด มาถือกล้องที่ เอฟ ซี คนเดียวพ่อถือไว้ ถ่ายมึงเงียบเอ้า เอ้ามาดร่วง เห็นไหมพอได้น้ำหนักหัวทุกคน
สวย
บนไหมบนไหม พี่นาดหรอก ว้าว ว้าว ไม่อยากกินแรงอะครับน้องๆ ไม่ปืนมันเบิดก็ไม่ปืนนะ แทงนั้นมึงมาเลย ไปไปไปบนไปบน
ก็ผมก็เดินนำหน้าเขาเลยผมก็เดินไปได้ดาวโรด
เราที่สุดในแก๊งแล้ว
หาขึ้นบนกันเลย
ลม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 
ฮะ
ยิดที่
อะไรนะอ๋อขึ้นหลังขึ้นหลังเอากล้องมาสิ เดี๋ยวมึงเงียบปลาขึ้นหลังน้องดูเลยก่อนเลยก่อน จักถึงมือน้องช่วยน้องก่อน
ยิดที่ สุดเกินบังเอียดโยนมั่ง
อ่าเงียบโยนทุกคน เฮ้ยลูเป่ง ไป
บังเอียดเอากล้องกระบอกขึ้นบนรอเลย
อืมขึ้นไม่ได้พี่ ตายพอดี เห็นเลยไหมทุกคน ที่บังเหียดทำให้ไม่ขึ้นนักเดียวกัน มันจะ สอนให้น้องๆรู้ว่า ว่าวอ่ะขึ้นแหละ มันอยู่ที่เราว่าสามารถแก้ได้หรือไม่ได้ ถ้าเราแก้ได้เราก็ได้เล่น ถ้าเราแก้ไม่ได้มันก็ได้พัง เดี๋ยวเราเล่นใจติดวง มึงมาปล่อยเชือกมาเยอะๆเอาให้ติดลมเลยนะ มาทุกคนมาดูกัน น้ำหนักหัวได้มันก็ได้แหละว่าวนะ เดี๋ยวเราจะโยนให้ติดลมกัน แต่ว่ามันแทงเยอะนะตัวนี้ทุกคน แทงขึ้นดีมาก เดี๋ยวเราขึ้นจากข้างหลังให้น้องๆดู มา เดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยว เอ็งมันเย่เอ็งมันเย่ เตรียม ไป ไปแล้วทุกคน ไปแล้วขึ้นดีมาก เห็นไหม ที่เหลือก็ให้ติดลมนะทุกคนถ้ามีลมนะ แต่ถ้าไม่มีลมมันก็ อยู่ไม่ได้ ไหนว่าวะ โอ้ หาว่าไม่เจอเลยนะคุณ มาดเป็นไงบ้างว่าวเงียบ อ่าน
ขึ้นรอย
ถ้าว่าถ้าว่าถ่วงหัวที่แรกผ่านไหม
ผ่านตั้งนานแล้วแต่
ไม่นี่เราคือเราทำให้คลิปยาวเลยใช่ไหม
ขั้นหลานเลย อันนี้
ขึ้นโดยนัดเนาะ ไม่พังเลยเนาะ
ไม่ฟังเลย
สวยมากไปคลิป
คือแค่นี้ก็ไม่มีอะไรมากเพราะว่าไปเปลี่ยนเองก็จบ
ใช่
ทุกคน
ใช้แองอินโดไอ้ถาบเลยเนาะ
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บังเอียดการทุกคน รอบนี้ เอฟ ซี บังเอียดไม่ได้จัดบังเอียดแล้ว
ไม่พังอะไรทีแล้ว
มาล้อมเต็มหมด
หน่วยจริง
อืมพี่ชาติแต่ว่าถ้าไม่ขึ้นดูหนัก
เอาเนี่ยถามก่อนเอาเอฟซี ไอ้รู้จักบังเหียดไหม
รู้จัก
บังเหียดเขาเป็นใครอ่ะ
บังเอียด
อ้าวจ้าลองกันแล้วไหมคนอื่นคนอื่นก็ไปถาม
โอ้ ย
เอฟ ซี เอฟ ซี รู้จักแต่บังเหียดนั้น เอฟ ซี รู้จักเพราะบังเหียดเรามาเพื่อไง เหียดไปก่อน เอฟ ซี จ้า
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first.